อืม ข้อนี้จะบอกว่าความระดับยากของมัน เอ้ย พี่พูดสลับกันปะ ความยากของมันเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะยากเลยนะ ทุกคนอาจจะเห็นว่า เฮ้ย ข้อนี้มันก็ดูไม่มีอะไรปะพี่ โจทย์ก็แค่สองบรรทัด รูปก็แค่นี้ มันก็น่าจะแบบง่ายๆปะ เอ้ย แต่ว่าลองพี่ลองทำดูแล้ว พี่รู้สึกว่า อู้ ข้อนี้แอบยาก แล้วมันก็บอกจุดหลอกไว้ค่อนข้างจะแนบเนียนมาก ถ้าไม่คิดดีๆก็คือผิด ผิดได้เลยอ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าข้อนี้จะตอบเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าข้อนี้มันง่าย ลองทำเองแล้วก็ไปดูเฉลยท้ายคลิปก็ได้ แล้วถ้าเกิดมันไม่ตรงก็มาดูพี่นะว่าพี่คิดยังไงเนาะ โอเค ข้อนี้อาจจะยาวนิดนึงนะคะ ตรงข้ามกับโจทย์เลยเนาะ โจทย์สั้น จงระวังโจทย์สั้น เออเออแกแกพี่จะบอกว่าโจทย์ที่ง่ายคือโจทย์ที่ยาว มันอาจจะเหนื่อยในการอ่าน แต่ว่ามันให้มาเยอะไง แต่โจทย์ที่มันยากก็คือโจทย์สองสามบรรทัดนี่แหละ ง่ายๆสั้นๆ ตีความเอง อืม อ่ะ ทีนี้ถ้าเราเห็นโจทย์แบบนี้เราก็ต้องดูก่อนว่าโจทย์ถามอะไรเหมือนเดิมเลย โจทย์ถามอะไรคะ โจทย์อยากได้ความเร่งใช่ไหม โจทย์อยากรู้ว่า A เนี่ยมันเป็นเท่าไหร่ และสิ่งที่โจทย์ให้เรามามีอะไรอีก โจทย์บอกว่าแรง T เนี่ยมันมากกว่า อ๋อ พี่จะเขียนยังไงดีวะ แรง T เอาเป็นว่าพี่เขียนเป็น ยี่สิบ ขึ้นไปก่อนแล้วกันเนาะ ยี่สิบ นิวตัน มากกว่า ยี่สิบ นิวตันขึ้นไปแบบนี้ โอเค อืม แล้วรอก อ่ะ รอกพี่ให้มันเป็น M ตัวหนึ่ง เอ็ม หนึ่ง ส่วนอันนี้เป็น เอ็ม สอง อ่ะ มันก็คือมีมวลทั้งคู่ โอเคเนาะ ปกติรอกเขาก็จะไม่ค่อยมันมีน้ำหนักเท่าไหร่หรอก แต่ว่าข้อนี้มันบังเอิญว่า โอเค ให้ก็ได้ อ่ะ รอกมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า กิโล ตัวนี้สำคัญนะ มัน มันคือจุดชี้ชะตาเลย ถ้าใครไม่รู้ทริคนี้ก็คือผิดเลย เออ แล้วก็ เอ็ม สอง เป็น หนึ่งจุดห้า กิโล ใช่ไหม เอิ่ม ไม่มีความฝืด ตรงนี้จริงๆมันจะเขียนว่าไม่มีความฝืดนะ แต่ว่ามันเขียนว่าไม่มีความผิด เขียนใหม่ เชอตกภาษาไทย เออ ตกภาษาไทยแล้วเราอะ อันไหน ทีนี้มันจะทำยังไง เดี๋ยวน้องๆจะต้องวาดรูปเพิ่มเนาะ หรือแบบใส่แรงเพิ่มไม่อย่างนั้นจะดูข้อนี้ไม่ออกเลย อย่างอันนี้มันพี่เขียนแยกดีกว่าเนาะ น่าจะดูง่ายกว่า ประมาณนี้ อ่ะ ขึ้นมาใช่ไหม แล้วก็จะมีเพดาน อ่ะ แล้วก็จะมีเชือกดึงขึ้นอีก แล้วก็ห้อยตรงเต่งลงมาแบบนี้ ใช่ไหม ทีนี้เรามาเขียนแรงเพิ่มกัน ด้านบนเนี่ยพี่จะให้เป็น ที หนึ่ง ที หนึ่ง อ่า ส่วนลงมาตรงนี้มีเชือกอีกใช่ไหม มีเชือกพาดผ่านต้องมีแรงตึง อันนี้ก็จะเป็น ที สอง อืม เมื่อกี้พี่ท่องสูตร ลับอันนึงที่พี่สอนอยู่ใน All in Physics นะ ใครอยากได้ไปเรียนเด้อ อ่า อันนี้ ที สอง เชือกเส้นเดียวกันมีค่าเท่ากันเห็นไหม แสดงว่าด้านบนเนี่ย ถ้าถ้าเวลาเราคิดอะเราก็ต้องเลือกโฟกัสว่าเราจะสนใจมวลก้อนไหนก่อนนะคะ มันถึงจะ คำนวณได้หรือแบบจับว่ามันเท่ากันได้ อย่างเช่น อ่ะ พี่พูดเป็นภาษาคนละกันเนาะ พี่สนใจอีกก้อนส้มๆนี้ แรงขึ้นมันมีอะไรบ้างที่โดนอีกก้อนส้มๆนี้ อ่ะ ให้เวลาดูแป๊บหนึ่ง ก้อนส้มๆนี้มีอะไรบ้าง มันก็คือมีสอง ที หนึ่งใช่ไหม เพราะว่ามันมีสองตัว พี่ก็เลยคูณสองไปเลยจบๆ หมดแล้ว แรงลงมีอะไรบ้างที่มันสัมผัสกับอีกก้อนส้มๆเนี่ย มีอยู่ตัวเดียวคือ ที สอง พี่ก็จะได้ออกมาแล้วว่า สอง ที หนึ่ง เท่ากับ ที สอง จบ ใช่ไหม แล้วเราก็จะเห็นอีกว่า แล้วถ้าเกิดว่าพี่โฟกัส ตัวใหม่ล่ะ พี่โฟกัสไอ้ก้อนข้างล่าง ก้อนข้างล่างจริงๆพี่ยังเขียนไม่ครบนะ มีมวลก็ต้องมีน้ำหนักด้วยถูกไหม อืม อะไรวะ อันนี้เราให้มันเป็น เอ็ม สอง เนาะ ก็กลายเป็น เอ็ม สอง จี เป็นน้ำหนัก อ่า เป็นน้ำหนักก้อนที่สอง ประมาณนี้ โอเคไหม เออ โอ้ my god ทีนี้ ทีนี้ เดี๋ยวนะ มันก็จะกลายเป็นว่า น้องรู้ตัวนี้แล้วเนาะ สิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปคืออะไร โจทย์อยากได้อะไรนะ โจทย์อยากได้ความเร่งใช่ไหม โจทย์อยากได้ความเร่ง แต่น้องๆระวังดีๆ สิ่งที่โจทย์อยากได้ข้อนี้ มันบอกว่า เชือกจะเคลื่อนที่ด้วยความเร่งเท่าไหร่ มันเป็นเชือก ก็คือตรงนี้ อยากรู้ว่าความเร่งของตรงนี้เป็นเท่าไหร่ มันไม่เท่ากันนะทุกคน เดี๋ยวพี่จะเขียนให้ดู ตัวนี้มันเป็นสิ่งที่โจทย์ตั้งใจหลอกมาเลย จริงๆอ่ะมันจะมีความเร่งสองจุด อ่ะ มีความเร่งตรงนี้ แล้วก็ความเร่งตรงนี้ พี่จะเขียนยังไงดีนะ ความเร่ง เอ หนึ่ง อ่ะ มันเป็นเฉพาะของ ไอ้ปลายเส้นเชือกนี้ เท่านั้น สีมันเข้มไปเนาะ เดี๋ยวขอ ขอ ขอลบแป๊บหนึ่ง ต้องเอาสีอ่อนๆ เดี๋ยวมันมองไม่ชัด สีเหลืองละกัน เนี่ย มันจะเป็นของเฉพาะไอ้ปลายเชือกเนี้ยอย่างเดียว แต่ว่า คือที่พี่ต้องบอกอย่างนี้เพราะว่า รอกเนี่ยมันดันมีมวลไง ความเร่งมันก็เลยไม่เท่ากัน แต่ความเร่งของ ตัวที่มันสัมผัสกับรอกตรงนี้ แล้วก็มวลตรงนี้มันเป็น เอ สอง นะคะ ถ้าตรงนี้เราฟังพี่แล้วไม่เก็ตก็ไม่เป็นไรนะ ไม่ไม่ต้องไปสนใจมันมากก็ได้ เดี๋ยวดูภาพรวมทั้งหมดก็จะเข้าใจเอง อ่ะ ประมาณนี้ ตรงนี้ ตรงนี้พี่อยากให้แคปไว้นะ โอเค เพราะว่าตรงนี้มันจะให้ทำโจทย์ยาวมากๆเลย ทีนี้ สิ่งที่น้องต้องรู้ก็คือ ตัวนี้พี่คิดว่าโรงเรียนน่าจะไม่ได้สอน มันเป็น มันเหมือนกับว่า น้องลองนึกดูแล้วกันเนาะ อันนี้น้องคิดตามพี่นะ ถ้ารูป ถ้าดูจากรูปเนี้ย มันเหมือนกับว่าเรา เรา ออกแรงแบบเบาขึ้น เพราะว่าเราแค่ดึงนิดเดียวอ่ะ มันเหมือนมีคนมาช่วยเราดึงอีกแรงหนึ่ง เพราะว่าด้านบนเนี่ยมันมี ที หนึ่ง สองตัวใช่ไหม เออ เหมือนเราดึงคนหนึ่งและมีเพื่อนเรามาช่วยเราดึงอีกคนหนึ่ง เวลาเราดึงของหนักๆเนี่ยมันก็จะเบาขึ้นถูกไหม เออ ดังนั้นความเร่ง ตรงเนี้ยมันก็เลยไม่เท่ากับข้างล่างนั่นเอง และพี่จะเขียนอีกสูตรหนึ่งให้น้องดูเนาะ เวลาน้องเจอสูตรพวกรอกหรือของที่มันมีรอกมีมวลอะมันจะใช้ทริคนี้ตลอดเลย ก็จดๆไว้หน่อย ที หนึ่ง เอ หนึ่ง เท่ากับ ที สอง เอ สอง มันแปลว่าอะไร ตรงนี้ถ้าฟังไม่ทัน stop วิดีโอไว้นะ มัน มันแปลว่า ถ้าน้องดึงเชือกตรงเนี้ยขึ้น ด้วยความ เอ่อ อาจจะแรงเท่าไหร่ไม่รู้ ดึง ยิ่งดึงเยอะ ความเร่งมันก็จะเยอะ ส่วนตัวนี้ความ เขาเรียกอะไรนะ ความเร่งมันก็จะเยอะตามไปด้วย เออ ก็คือมันไปด้วยกัน มันก็เลยเขียนเป็น ที หนึ่ง เอ หนึ่ง นั่นเอง โอเคไหม โห กว่าจะอธิบายแต่ละสูตรได้ เพราะว่าพี่คิดว่าตัวนี้น้องน่าจะไม่เคยรู้มาก่อน นั่นแหละ พี่ก็เลยอธิบายเนาะ เพราะว่าหาแบบนี้ในโรงเรียนน่าจะไม่มีสอน มันเป็นเนื้อหาประยุกต์อีกทีหนึ่ง โอเค อันนี้เราที่พี่อธิบายเมื่อกี้ มันอธิบายตาม common sense น่ะ เวลาเราลากของอ่ะ ยิ่งเราออกแรงเยอะของมัน เอ่อ อย่าง อย่างตัวนี้ก็ได้ ไปหาของมาทดลองใกล้ๆตัวอย่างเงี้ย เราจะได้นึกภาพออกเนาะ อ่ะ สมมติ สมมติพี่มีของอันนึงแล้วพี่ก็ผูกเชือกมันไว้อย่างเงี้ย ถ้าพี่กระชากแรงๆเงี้ย ของมันก็จะไปเร็วขึ้น แรงที่พี่ออกมันก็เยอะขึ้น โอเคไหม อืม ก็เลยเขียนแบบ ที หนึ่ง เอ หนึ่ง มันจะได้สัมพันธ์กันเนาะ ทีนี้ ถ้าพี่แทนสมการที่หนึ่งลงมาในสมการที่สอง มันจะได้เท่าไหร่ ทุกคนมันจะได้เท่าไหร่ มันจะได้เป็น ที หนึ่ง เอ หนึ่ง เท่ากับ สอง ที หนึ่ง คูณ เอ สอง ย้ายข้างให้เหลือ เอ สอง มันจะเป็น ที หนึ่ง เอ หนึ่ง ส่วนด้วยสอง ที หนึ่ง อะไรตัดกันได้ตัด ตัด ที หนึ่ง ทิ้ง มันจะเหลือแค่ เอ หนึ่ง ส่วนสอง นั่นเอง อันนี้จะกลายเป็นตัวที่เราจะได้ใช้แทนค่าลงในสูตรทั้งสูตรทั้งบททั้งข้อนี้เลย บ่อยมาก เออ อยากให้จดไว้ก่อน โอเค เรียบร้อย โอ้โห กว่าจะเสร็จแต่ละบาทนะเนี่ย ข้อนี้บอกเลยว่าเหมือนจะง่ายแต่ไม่ง่ายเด้อ อย่ามาก โอเค อ่ะ เรียบร้อย ซาเล้งเค้ง แป๊บนึงนะทุกคน พี่อยากจะแบบตีกรอบให้มันนิดนึง รู้สึกว่าน้องน่าจะตาลายแล้วแหละ อ่ะ อ๋อ น้องไม่เห็นหน้าจอใช่ไหม ทีนี้มันอยากได้ความเร่ง พี่จะหาอย่างนี้ พี่จะดูทีละก้อน ทริคก็คือเราจะดูทีละก้อนเนาะ ถ้าสมมติว่าเราดูก้อนล่างสุดก่อน ก้อนล่างสุดก่อนก็คือก้อนนี้ เอ็ม สอง ใช่ไหม เอ็ม สอง มันจะเป็นเท่าไหร่ ดู เอ็ม สอง ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ อ่ะ ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ มันจะเป็น มันมีแรงอะไรดึงขึ้นบ้าง มี ที หนึ่ง โอ้ย ที สอง แล้วก็ลบด้วยน้ำหนักใช่ไหม แล้วก็ เอ็ม สอง เอ สอง เราจะใช้เป็น เอ สอง นะคะ เพราะว่ามันอยู่ในช่วงนี้เนาะ และทีนี้ทุกคน M เอ๊ะ ทำไมพี่ถึงใช้ เอ็ม สอง เพราะว่าเราโฟกัสแค่ก้อนนี้เหมือนตามที่ชื่อพี่บอกตั้งแต่ตอนแรกเนาะ อันนี้ระวังนะ เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะเผลอไปใช้ M รวมแล้วมันจะผิดเอา เราโฟกัสอะไรเราใช้มวลก้อนนั้นจบเลย อ่า โอเค ทีนี้มันจะเป็นเท่าไหร่ แทนค่าลงไปเนาะ ที สอง พี่ไม่รู้ว่าเป็นเท่าไหร่ แล้วก็น้ำหนักเนี่ย คือก้อนนี้ น้ำหนักคือตัวนี้ อ่ะ มันสีส้มเหมือนกันแฮะ เป็นสีเขียวแล้วกัน นี่ ก็แทนค่าลงไปเลย มันคือ เอ็ม สอง คูณ G มันเป็นเท่าไหร่ล่ะ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบ ใช่ไหม เท่ากับ หนึ่งจุดห้า แล้วก็ เอ สอง มันได้เป็น ที สอง ลบ สิบห้า เท่ากับ หนึ่งจุดห้า พี่ขอเปลี่ยน เอ สอง เป็น เป็นในรูปแบบ เอ หนึ่ง แล้วกันเนาะ ก็คือ เอ หนึ่ง หารสอง ตัวนี้เราหามาแล้วจากตรงนี้ จากตรงนี้ที่พี่ต้องเปลี่ยนเป็น เอ หนึ่ง เพราะว่า สิ่งที่โจทย์ถามอ่ะมันคือ เอ หนึ่ง ไง มันคือ A ตรงปลายเส้นเชือก ถ้าเราแบบพยายาม แทนค่าให้มันอยู่ในรูป เอ หนึ่ง เนี้ย มันก็จะคำนวณได้ง่ายกว่า อืม ตัวนี้คำนวณออกมามันจะเป็นเท่าไหร่วะเนี่ย อืม ช่างมันติดไว้ก่อนละกัน อ่ะ พี่ให้มันเป็นสมการที่สาม ทีนี้ไปดูก้อนที่มันเป็นรอก เอ็ม หนึ่ง ใช้สูตรเดิมเลยก็คือ ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ใช่ไหม เนี่ยเราจะมาดูก้อนนี้แล้วนะ เนี่ยก้อนนี้ ก้อนนี้แรงดึงขึ้นมีกี่ตัว แล้วก็แรงลงมีกี่ตัว ทุกคนก็จะเห็นว่ามันไม่ได้จบแค่ ที สอง นะ ระวังดีๆ ตรงนี้มันมีมวล มีมวลก็ต้องมีน้ำหนักด้วยถูกไหม มันจะมีไอ้นี่ด้วย มันจะมีแรง เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ น้ำหนักของก้อนที่หนึ่ง ก็คือ เอ็ม จี หนึ่ง อ่า ตรงนี้ระวังนะทุกคน เพราะว่าถ้าพี่ไม่เขียนเนี่ยพี่เชื่อว่าน้องๆหลายคนไม่ได้เขียนตัวนี้ลงไปแน่นอนเลย อ่า อ่ะ สรุปมันจะเป็น สอง ที หนึ่ง แรงขึ้นหมดหรือยังนะ หมดแล้ว แล้วก็ลบ ลบ ที สอง ลบ ดับเบิลยู หนึ่ง อ่า เท่ากับ เอ็ม หนึ่ง เราพิจารณาก้อนที่หนึ่ง M มันก็ต้องเป็นของก้อนที่หนึ่งใช่ไหม แล้วก็ มันติดกับรอกเนาะ มันใช้เป็น เอ สอง ข้อนี้ได้ออกมาเท่าไหร่ อืม T ที หนึ่งเนี่ยโจทย์กำหนดมาให้ใช่ไหม เนี่ยเพราะว่ามันเป็นเชือกเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย มันบอกว่าดึงขึ้นด้วยเชือก ยี่สิบ นิวตันขึ้นไป ก็คือตรงนี้มันอาจจะไม่ได้ฟิกว่าต้องเป็น ยี่สิบ เสมอไปหรอก แต่ว่าเราใช้ไปก่อน เพื่อที่เราจะได้คำนวณหาความเร่งอะไรบาๆว่าไป มันแทนค่าลงไปก็จะกลายเป็นแบบนี้ ที สอง เรายังไม่รู้เนาะ แล้วก็ เอ็ม หนึ่ง คือเท่าไหร่นะ เอ็ม หนึ่ง คือ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า คูณ G ก็คือ สิบ ศูนย์จุดห้า แล้วก็คูณ เอ สอง แทนค่าลงไปได้เท่าไหร่ทุกคน สี่สิบ ลบ ที สอง ลบ ห้า เท่ากับ ศูนย์จุดห้า เอ หนึ่ง เนี่ยเปลี่ยนเป็น เอ้ย เอ สอง เปลี่ยนเป็น เอ หนึ่ง ก็คือ เอ หนึ่ง หารสอง เปลี่ยนนะ ไม่เปลี่ยนคำนวณไม่ได้นะ อ่ะ เขียนให้แบบง่ายๆก็คือ สามสิบห้า ลบ ที สอง เท่ากับ เอ หนึ่ง ส่วน สี่ ศูนย์จุดห้า มันคือ หนึ่งส่วนสอง นะ สองคูณสอง เป็น สี่ นะ อ่ะ โอเคเนาะ พี่เขียนลัด พี่เขียนลัดนะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครดูตรงนี้แล้วไม่เก็ตแสดงว่าพื้นฐานเลขเราไม่แน่นเด้อตรงเนี้ยเอออ่าตรงนี้มันเป็นสมการที่เท่าไหร่แล้วนะสมการที่สี่เนาะใช่ไหมตรงนี้เป็นสมการที่สี่อ่าโอเคเราก็จะเหลือไม่กี่ตัวแล้วนะทุกคนอ่าพี่ไฮไลท์ไว้จะได้แบบเห็นชัดๆพี่ว่าตอนนี้เราน่าจะแก้สมการหาคำตอบได้แล้วแหละเพราะว่าเรามี เอ หนึ่ง เรามี ที สอง ใช่ไหมที่มันหน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลยถ้าเราจัดสมการดีๆเราก็จะหาคำตอบได้แหละตัวนี้ทำยังไงดีตัวนี้ถ้าน้องๆสังเกตดีๆจะเห็นว่ามันมีตัวไอเนี้ยที่น่าจะเอามารวมกันได้อืมพี่จะเอาสมการที่สามบวกกับสมการที่สี่นะเริ่มแล้วนะเดี๋ยวพี่ก๊อปปี้มาดีกว่าแป๊บนึงเพราะว่าหน้าจอมันไม่พอใช่ไหมเราก็ไม่มีปัญหาเพราะเราใช้ iPad ทำไมมันไม่มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว copy ใหม่ตัวนี้ตัวนี้เธอไม่มาไม่ได้นะ copy copy ว่างอ่ามาแล้วอย่างนี้อย่างนี้นี่คือความสะดวกสบายของ ไอ จี <laughs> อ่ะมันเอามารวมกันได้แล้วใช่ไหมทุกคน ที หนึ่งบวกลบ ที สอง เอ้ย ที สองบวกลบ ที สองเป็นเท่าไหร่เป็นศูนย์อ่ะพี่เขียนละเอียดละเอียดให้ละกันแล้วก็ลบสิบห้าบวกบวกอะไรเนี่ยบวกสามสิบห้าใช่ไหมเป็นเท่าไหร่แล้วก็ข้างหลังเนี่ยมันคือมันคือเท่าไหร่วะ หนึ่งจุดห้า หารสองมันคือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เนาะใครทำได้ทำไปก่อนเลยก็ได้นะ เอ หนึ่ง บวก ศูนย์จุดเจ็ดห้า เอ หนึ่ง อ่าโอเคมันจะได้เป็นศูนย์บวกอืมศูนย์ สามลบหนึ่งเหลือสองเท่ากับศูนย์เท่ากับหนึ่งเนาะ เอ หนึ่ง ก็แสดงว่า เอ หนึ่ง เนี่ยของเรามันคือยี่สิบเมตรต่อวินาทีกำลังสองจบใครที่แบบคิดเลขตรงนี้ไม่ทันพี่แสดงว่าไม่คล่องเรื่องการย้ายข้างนะไปลองไปลองปรับใหม่นะ โอเค ข้อนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยโห เกินไม่เกินเวลา สิบเจ็ด สิบแปด นาทีพอดี โอเค ทุกคนข้อนี้ตอบข้อสี่ ถ้าเกิดแบบเราไม่รู้ทริคที่พี่บอกนะ เราก็จะเผลออาจจะเผลอไปตอบข้อสามได้ เพราะว่าถ้าเกิดคำนวณแบบปกติอะมันจะเผลอไปตอบข้อสาม แต่ว่าความยากของข้อสอบเข้ามหาลัยคือ มันมีทุกช้อยที่เราคิดได้อะ อันนี้ระวังระวังดีๆ โอเค อืม ใครอยากได้หนังสือเล่มนี้ก็เดี๋ยวพี่แปะพิกัดไว้ให้ข้างล่างใต้ลิงก์นะคะ สั่งซื้อเองได้เลย โอเค แต่แค่ว่าแบบถ้าซื้อหนังสือมาก็คงจะไม่มีใครมาอธิบายให้ใช่ไหม พี่ก็เลยมานั่งทำคลิปสอนให้เนาะ อืม โอเค มีอะไรอีกไหมที่น้องน่าจะอยากรู้ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง พี่ดูแป๊บ เนี่ย พอเราหาออกมาใช่ไหม เอ หนึ่ง อ่ะ มันจะเป็นของตัวเนี้ย มัน มันไม่เท่ากันเนอะ ตัวเนี้ย จำไว้ว่าถ้ารอกมันมี ถ้ารอกมันมีน้ำหนักอะ หรือว่าของที่มันเป็นรอยเชื่อมต่อกันอะ มันมาเชื่อม ถ้ามันยังสัมผัสกันอย่างเงี้ย ไอเนี้ยมันยังเป็น A เดียวกันได้ แต่ถ้าเกิดแบบมันหลุดออกไปตรงเนี้ย มันเหมือนแบบมันเป็นจุดเปลี่ยนน่ะ จะพูดว่าไงดีวะ เคยเห็น เคยเห็น ถ้าในข้อสอบในคอร์สของพี่เนาะ มันจะมีข้อหนึ่งที่แบบว่ามันเป็นพื้นลื่น เออ มันเป็นพื้น มันพื้นลื่น แล้วมันก็จะมีรอก ขั้นอย่างเงี้ย แล้วก็กระชากของลงใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่รอกมันมีความฝืด มีน้ำหนัก มีมวลอย่างเงี้ย มันจะกลายเป็นว่าอีแรงตึงเชือกตรงเนี้ย สองอันอะ มันไม่เท่ากันแล้ว มันเหมือน มันเหมือนเราผูกปมอะ อืม มันเป็นจุดเปลี่ยน ทำให้แรงตึงไม่เท่ากัน เออ เอา เอาไว้เป็นว่าคอนเซ็ปต์มันมีแค่นี้ จำไว้แค่ว่าถ้าอีรอกมันมีมวล แรงตึงไม่เท่ากัน แรงตึงไม่เท่า แล้วก็ความเร่งไม่เท่า โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตาม กดคอมเมนต์ด้วยเนาะว่าเข้าใจหรือไม่เข้าใจ โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายกี่รอบวะเนี่ย อันนี้ recap ให้ อ่ะ เผื่อใครอยากแคป อืม ทันไหม ทันไหม อ่ะ ประมาณนี้ แคปได้นะ แคปได้นะ หน้าจอมันน่าจะมัวแหละ เผื่อน้องไม่เห็น อ่ะ อันนี้ แคปนะ ไปแล้วนะ อันนี้นะ อ่า โอเค เสร็จเรียบร้อย ไปแล้ว บาย